สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ คลิปนี้เป็นข่าวดี ข่าวด่วน เกี่ยวกับสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดากันนะคะ เนื่องจากว่าหลายๆท่านอาจจะยังคิดถึงพระราชินีว่าท่านหายไปไหน ไม่ทรงงานเลย เป็นเวลาจะเข้าสองเดือนแล้ว แอดก็พยายามหาข่าวจนวันนี้ได้รับข่าวจากเพจเรารักสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดานะคะว่ามีหมายกำหนดการพระราชกิจ ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จออกเป็นการส่วนพระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรธิดาราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงไปประกอบพระราชพิธีสังเวยพระป้าย เนื่องในเทศกาลตรุษจีนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ พระที่นั่งสวนอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ในวันศุกร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบหก นาฬิกานะคะ ก็จะเป็นข่าวดีสำหรับประชาชนทุกๆท่านที่รอชื่นชมและคิดถึงพระราชินีของเรา ข่าวนี้จะเป็นข่าวลือหรือข่าวจริงหรือไม่ เราก็รอชื่นชมพระบารมีรอวันที่ สิบสอง นะคะ แอดก็ได้ข่าวจากเพจเรารักสมเด็จพระนางเจ้านะคะ ก็เลยอยากจะมานำเสนอให้ เอฟ ซี ที่คิดถึงพระราชินีได้รับข่าวสารกัน ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้เสมอมา หากผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ ขอบคุณค่ะ